ประกันคีย์แมน หักค่าใช้จ่ายได้ 100% จริงหรือ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ ต้องดูคลิปนี้ครับ คำตอบก็คือจริง แต่มีเงื่อนไขสำคัญที่หลายบริษัทไม่รู้ และทำผิดกันเยอะมาก ก่อนอื่นคีย์แมนคือคนที่หายไม่ได้ในธุรกิจ อย่างผู้บริหารนักวิจัยหรือพนักงานขายมือทอง ถ้าคนนี้หายไปรายได้ของบริษัทสั่นสะเทือนทันที แล้วเงื่อนไขคืออะไรล่ะ 1. บริษัทต้องเป็นผู้จ่าย 2. บริษัทต้องเป็นผู้รับผลประโยชน์ ไม่ใช่พนักงานนะครับ กรมธรรม์ใช้ได้ทั้งแบบสะสมทรัพย์และแบบตลอดชีพ แต่ต้องมีนโยบายบริษัทชัดเจน มีมติบอร์ดว่าทำเพื่อปกป้องธุรกิจจริงๆ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าบริษัทจ่ายเบี้ยคีย์แมนปีละ100,000 บาท เข้าเงื่อนไขครบก็หักเป็นค่าใช้จ่ายได้100,000 บาททันทีกำไรลดภาษีลดบริษัทได้ประโยชน์เต็มๆ แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญบัญชีและภาษี เพราะกฎหมายเปลี่ยนตลอด การวางแผนภาษีที่ดีก็คือหัวใจของธุรกิจเติบโตและยั่งยืน และประกันคีย์แมนถ้าใช้เป็นคุ้มมากเลยครับ ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์หัวข้อที่อยากให้เจาะลึกต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ